สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีนะคะ เรามาตัดแต่งต้นไม้กันค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะ มาตัดแต่งต้นไม้ให้เป็นรูปเป็นทรงหน่อยค่ะ ดอกม่วงเริ่มร่วงแล้วนะคะ แต่ดูสวยนะคะเนี่ย ทางนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ เริ่มจะตัดฝั่งเมื่อกี้เองค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะ ตัดไปก็พาชมดูดอกไม้ไปด้วยนะคะ เวลาเดินฝนต้น มันจะงามมากเลยนะคะ ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรค่ะ ถ้าปล่อยไว้ยาวๆนี่ไม่เป็นรูปเป็นทรงเลยนะคะ ต้องตัดอยู่เรื่อยๆค่ะ ทางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เพิ่งจะเล็มๆเองนะคะ นี่ค่ะ อาวุธของเรานะคะกรรไกรตัดหญ้าค่ะ ที่เห็นสวนสวยๆนี่น้องสาวเป็นคนจัดเองหมดเลยนะคะ ดอกแก้วต้นนี้ ออกดอกบานแล้วนะคะ ช่อสวยเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ออกดอกบานแล้วนะคะ ดอกแก้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ หอมมากๆด้วยค่ะ ชอบคลิปธรรมชาติในสวนแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ